ในเรื่องนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องของชนิดของกรดเบสค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าอะไรคือกรดและอะไรคือเบส ครูสรุปให้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือกรดคือสารประกอบที่จะต้องประกอบไปด้วยไฮโดรเจน และถ้าเกิดมันจับกับหมู่เจ็ดนะคะ โดยเฉพาะ ซี แอล บี อาร์ ไอ มันจะเป็นกรดที่เราคุ้นเคยกันดีที่เรียกว่ากรดอะไร กรดแก่นั่นเองนะคะ กรดแก่เหล่านี้ค่ะ มันจะมีคุณสมบัติทำให้หลอดไฟสว่างมากมากมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงกรด สิ่งแรกเลยค่ะ มันมักจะประกอบไปด้วยไฮโดรเจน และถ้าเมื่อไหร่นะคะ มันไปจับอยู่กับพวกหมู่เจ็ด มันจะมีความสว่างมากๆ และเราเรียกกันว่ากรดแก่ค่ะแต่ขอระวังนิดนึงค่ะ สิ่งที่เราต้องระวังคือหมู่เจ็ดไม่ใช่ทุกตัวจะเป็นกรดแก่นะคะ หากว่าเราจำได้ว่าหมู่เจ็ดประกอบไปด้วย F C L B R แล้วก็ I นะคะ ตัวที่เริ่มเป็นแก่จะเริ่มจากตัว C L B R แล้วก็ I คือ F เนี่ยตัวของมันจะเล็กเกินไป การแตกตัวให้ไฮโดรเจนจึงน้อยนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจสำหรับเนื้อหาของตัวที่เป็นกรด จากนั้นดูตัวที่เป็นเบสบ้างค่ะ เบสเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงข้าม ตรงข้ามหมายถึงอะไร ตรงข้ามหมายถึงตำแหน่งของ ตำแหน่งของธาตุค่ะ หมู่เจ็ดเนี่ยอยู่ขอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะของตารางธาตุ ส่วนตัวที่เป็นเบสก็ต้องอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะนะ อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะสำหรับตัวที่เป็นเบส ดังนั้นนะคะเบสเนี่ยจะเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่หนึ่ง หมู่สองนะคะ แล้วก็จับกับ โอ เอช ค่ะ จับกับ โอ เอช นะคะ จับกับ โอ เอช แล้วมันจะได้ออกมาเป็นเบสแก่ค่ะ เบสแก่ให้คุณสมบัติเดียวกันคือสว่างมากมากเลยสำหรับธาตุที่จับกับเบสนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ เวลาที่เราเลือกเอาเบสไปจับกับหมู่สองนะคะ อย่างเช่นตัวแคลเซียม แมกนีเซียมนะคะ แบเรียม เรเดียมนี่แหละ เราจะต้องให้มันเนี่ยมีสูตรที่ห้อยสองด้วยนะคะ สูตรที่ห้อยสองด้วย เพราะว่ามันมาจากการเขียนสูตรโครงสร้างไอออนิกสำหรับตัวหมู่สองนะคะ จะต้องเตะประจุตัวนี้ลงมานะ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญค่ะที่ต้องระวัง และเราจะต้องไปต่อกันในเรื่องเกลือค่ะ เกลือในที่นี้อย่ามี mindset อย่างเดียวว่าเกลือในชีวิตฉันจะประกอบไปด้วย เอ็น เอ ซี แอล ไม่ใช่นะคะ เอ็น เอ ซี แอล เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกลือค่ะ แต่การพูดถึงเกลือมันหมายถึงการเอากรดและเบสมารวมกัน ถ้าครูเอา Na จับกับ ซี แอล เราจะต้องแยกให้ได้ว่าตัวหน้าเนี่ยนะคะ มาจากตัวที่เป็นกรดหรือเบส แน่นอนนะคะ โซเดียมตัวนี้มาจากเบส และตัวที่เป็นกรดที่เป็นไอออนลบตัวนี้นะคะ มาจากกรดนั่นเอง เมื่อสองตัวนี้มาจากกรดและเบสมันจะเรียกว่าเกลือ แต่เกลือมีนามสกุลจ้า เราจะต้องให้ระดับชั้นของเกลือ ถ้าเกิดว่ากรดกับเบสตัวนี้เนี่ยจับกันแล้วบังเอิญบังเอิญว่ามันเอาแก่กับแก่ทั้งคู่มารวมกัน เราจะได้เกลือแก่ เอ๊ะ ไม่ใช่ เราจะเรียกว่าเกลือกลางค่ะ เราจะเรียกว่าเกลือกลางนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เราเอาลิเธียมบ้างจับกับ จับกับตัวไหนดี บี อาร์ นะคะ จับกับ บี อาร์ ค่ะ มา ลิเธียมจับกับ บี อาร์ เราก็มาดูกันค่ะว่าพ่องพ่อแม่ <laughs> นะ ของลิเธียมกับ บี อาร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ ลิเธียมเป็นเบสแน่นอนนะคะ หมู่หนึ่ง แล้วก็เอ่อ บี อาร์ นะคะ บรอมีน ตัวนี้ก็มีหน้าที่เป็นกรด และสองตัวนี้ก็ได้เป็นเกลือกลางเหมือนกันค่ะ เกลือกลางเหมือนกัน เพราะว่าแก่กับแก่ทั้งคู่เลย ครูนัทค่ะ ครูนัทค่ะ และหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าตัวไหนแก่ตัวไหนอ่อน โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ กรดแก่ที่เราจะต้องจำค่ะ มันมีทั้งหมดอยู่ หก ตัวด้วยกันที่เราจะเอาไปใช้ตามหลักสูตรใหม่ของสสวท นะ ยาวจริงๆค่ะ หก ตัวจำไม่ยากนะคะ ไม่น่าจะเปลืองเมมสักเท่าไหร่ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยค่ะ คือหมู่เจ็ดเลยนะคะ ซี แอล บี อาร์ แล้วก็ I แล้วก็ เอช สอง เอส โอ สี่ แล้วก็ เอช เอ็น โอ สาม เอช ซี แอล โอ สาม นะคะ หก ตัวนี้เนี่ยถ้าเราจำได้มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเกียรติประวัติของวงตระกูลมาก เพราะเนื่องจากว่าทั้งหมด หก ตัวนี้เนี่ยพอเราได้เอาไปผสมนะคะ กับตัวที่เป็นเบส จะสังเกตชัดเจนเลยค่ะว่าคุณสมบัติที่ได้เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่มีเอ่อคุณสมบัติเป็นกรดเบสหรือเกลือนะคะอ่ะมาดูตัวต่อไปค่ะ คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ ค่ะ เอ้ย แอล ไอ เขียนเองนะคะ มาคราวนี้เนี่ยเราแค่ต้องไปดูว่าไอออนบวกกับไอออนลบมันอยู่ตรงไหนของสารประกอบนี้ ได้ไม่ได้ ได้นะ ไอออนบวกของมันอยู่ที่นี่ค่ะ และไอออนลบอยู่ที่นี่ ทำไมรู้ล่ะคะ ก็มันเป็นหมู่หนึ่งนะคะ หมู่หนึ่งก็จะต้องเป็นบวกอยู่แล้วนะคะ ที่เหลือก็เลยกลายเป็นลบค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เราสังเกตเห็นตัว แอล ไอ ชัดเลยนะคะ แอล ไอ ตัวนี้ค่ะ มันมีสภาพเป็นเบสและเบสแก่ซะด้วย แล้วไปจับกับอะไรไม่รู้ก้อนอุปุอิปิตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวที่เหมือนเหมือนกับตัวทั้งหมดของตัวกรดแก่นะคะ ไม่เหมือนกันเลยนะ ถ้าไม่เหมือนกันนั่นแสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ มันคือเกลือ แต่เป็นเกลือที่เรียกว่าเกลือเบสค่ะ เกลือเบสนะคะ โอ้โห ตัวนี้นะคะจะต้องไปเข้าใจกันโดยการตะลุยโจทย์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาตะลุยโจทย์เรามาสรุปความสว่างกันก่อนนะคะ อนาคตหนูอยากจะเป็นเหมือนกรดเบสและเกลือค่ะ โดยที่กรดแก่เบสแก่และเกลือกลางนะคะ จะทำให้ทิศทางของการเดินทางของหนูเนี่ยจะสว่างมากเลยนะคะ สว่างจ้าจ้า สว่างแจ้งแป้ง สว่างแบบเจิงเจิงเลยนะคะ มาจากไหนก็ไม่รู้นะอ่ะแต่ว่าสว่างมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เหลือค่ะ นอกจากที่เป็นกรดแก่และเบสแก่และไม่ใช่เกลือกลางนั้น มันจะไม่สว่างค่ะ หลอดไฟจะลิบหรี่เหมือนพลังงานในตัวหนูตอนนี้ จะหลับแล้ว ใช่ไหมนะ เอาตกขอบอีกต่างหาก โอเค ขอมาวางไว้ด้านนี้ นี่ค่ะ อ่ะ หมดนี่เลยนะ สว่างมากๆนะคะ คราวนี้ลองมาดูโจทย์กันนะคะ ในข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ เขาให้สว่างน้อยสว่างมาก เจอสว่างมาก น้ำเงินเป็นแดงกรดแก่แน่นอนค่ะ อย่าคิดมาก สว่างมากไม่เปลี่ยนสี โอ้โห แบบนี้ก็ต้องเกลือกลางจ้า ไปรู้ไปเพื่ออะไร โจทย์ต้องการอยากจะรู้อิเล็กโทรไลต์อ่อน อ้าว my god ที่เราทำมาทั้งหมดตรงนี้เมื่อมันสว่างมากๆ จะเรียกเป็นภาษาเคมีว่าอิเล็กโทรไลต์แก่นะ อิเล็กโทรไลต์แก่นะคะ เพราะฉะนั้นแก่อย่างมีคุณภาพต้องแก่แบบสว่างมากๆ อะไรอย่างนั้นนะคะ โอเค อิเล็กโทรไลต์อ่อนคืออะไร ก็ต้องสว่างน้อยสิจ๊ะนะ สว่างน้อยค่ะ A มา แล้วก็ E เอ อี ค่ะ ตอบข้อ สอง ได้เลย ครูนัทค่ะ ไม่เอา D มาด้วยล่ะคะ อนาคตไม่มีนะคะเนี่ยหนู มันไม่สว่างเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนสีอีกต่างหากนะคะ แล้วยังไม่สว่างอีกนะ เมื่อไม่มีอนาคตนะคะ เราจะตัดทิ้งไม่เรียกกันว่าอิเล็กโทรไลต์นะ อิเล็กโทรไลต์ค่ะ มันเป็นสารละลายที่สามารถนำไฟฟ้าได้ จะนำได้มากสว่างมาก นำได้น้อยสว่างน้อย จะเรียกแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ มาดูเรื่องของเบสบ้าง โจทย์บอกว่าไม่ใช่เบส ไม่ใช่เบสจ้ะ ถ้าไม่ใช่เบสก็คือ <laughs> ก็คือกรดใช่ไหมคะ ก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะอ่ะไปดูกันนะคะ เวลาที่เราจะเช็คว่ามันเป็นเบสไหม แค่ไปเช็คว่าสารประกอบนั้นประกอบไปด้วยหมู่หนึ่งหมู่สองหรือไม่นะคะ ไม่ใช่อาหารหลักนะคะ แต่ดูที่ธาตุค่ะ นี่ค่ะ เอ็น เอ โอ้น้ำปูนใสนะคะ โอ้น้ำปูนใสเนี่ยเจอบ่อยนะ มันเป็นพวกธาตุที่มีแคลเซียมอยู่ด้วยนะคะ เป็นสารประกอบนะคะที่มีแคลเซียมอยู่ด้วยนะ ดังนั้นตัวที่ไม่ใช่คือข้อสี่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยคุ้นเคยกันดีค่ะ ที่ชื่อว่าเอทานอลค่ะ เป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถทานได้นะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดจุดสาม ตอนนี้ค่ะถามเรื่องกรด ตอนนี้ถามเรื่องกรด สารใดนะคะที่มีสภาพเป็นกรด แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรดเราก็ต้องไปที่ H ก่อนนะคะ แล้วไปจับกับตัว ซี แอล บี อาร์ นะคะ ตัวที่มีเอ่อสภาพความเป็นแก่นะคะ มันจะให้สารนั้นเนี่ยมีความเป็นกรด สิ่งแรกเลยค่ะ ตัด เอ็น เอ ออก แม้ว่ามันจะมี ซี แอล ที่คู่มาด้วยกันนะ ทำไมต้องตัด อ้าว เพราะว่าแก่กับแก่หักล้างกันกลายเป็นเกลือกลางนะคะ แก่อย่างมีคุณภาพต้องแก่แบบสว่างไสวสดใสเหมือนอิเล็กโทรไลต์แก่ อะไรอย่างนั้นนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อที่ ซี เอ ซี โอ สาม ค่ะ ซี เอ ซี โอ สาม ตัวนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าหินปูนค่ะ หินปูนตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่มีแคลเซียมอยู่ด้วย แคลเซียมก็ต้องเบสสิจ๊ะ อย่าริว่ามันเป็นกรดนะจ๊ะ ไม่ได้เลยนะจ๊ะ โซดาขึ้นมานะคะ อย่าคิดถึงกับแก้ม เอ้ย <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ มีโซดาไฟ โซดาแอด ใดๆเลยนะคะ มันจะหมายถึงตัวที่เพิ่มเติมไปด้วยธาตุที่มีโซเดียมนะคะ นะ โซเดียมคลอไรด์ค่ะ เดียวดายก็คอมี ต้องได้เล่นนะ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่มีสภาพเป็นกรดนั่นก็คือ เอ็น เอช สี่ ซี แอล นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ไปต่อกันในข้อที่ เจ็ดจุดสี่ ค่ะ ยังคงไปอยู่กันที่เส้นทางนะคะ ของความสว่างมากสว่างน้อยและไม่สว่างเลยนะ สิ่งแรกเลยค่ะ น้ำเงินเป็นแดงเป็นกรดแน่นอนและสว่าง อ้าว ไม่บอกว่ามาก ชีวิตมีความคลุมเครือนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะ ไม่เปลี่ยนสีค่ะ แต่สว่างมากอันนี้เกลือกลางแน่นอนนะคะ นะแกยังมีคุณภาพ สว่างน้อยค่ะ เป็นเบสค่ะ น่าจะเป็นเบสอ่อนซะด้วยนะคะ เพราะว่ามันให้ความสว่างแค่จึ้งเดียวนะ คราวนี้สิ่งที่เราไปมั่นใจสุดๆก็คือตัว B ค่ะ คือเกลือกลาง เราได้แล้วค่ะ หนึ่งตัว โอ้โห ชีวิตนี้ตอบข้อหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าชีวิตเราเริ่มต้นที่ เอ็น เอ ซี แอล และมีเกลือตัวเดียวนะคะ อย่าเพิ่งใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งค่ะใจเย็นๆ ไปดูว่ามันยังพอมีตัวไหนที่เป็นกลางได้อีกไหม อีกตัวนะคะ เอ็น โอ สาม นะคะ ก็เป็นกรดแก่ แล้ว K ค่ะ ก็เป็นเบสแก่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น หนึ่ง กับ สี่ ก็ถือว่าเป็นเกลือกลางได้นะคะ เอ็น เอ สอง เอส โอ สี่ ก็เป็นได้ ยกเว้นด่างทับทิมตัวเดียวเลยค่ะ เป็นไม่ได้ ครูนัทขาจำไม่ได้อีกแล้ว ครูดูได้ยังไงว่าเกลือกลาง เราแค่ไปดูว่าไอออนด้านหลังนะคะ ไอออนด้านหลังเนี่ย มันมาจากกรดแก่ หก ตัวหรือเปล่า มันมีไอออนของ ซี แอล บี อาร์ แล้วก็ I แล้วก็ เอส โอ สี่ แล้วก็ เอ็น โอ สาม แล้วก็ เอช ซี แอล โอ สาม หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามี หก ตัวนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแก่ได้เลยนะ จากนั้นไปดูตัวถัดไปที่เราพอจะทราบ นั่นก็คือตัว A ค่ะ ที่มีความเป็นกรด ที่มีความเป็นกรด ซึ่งก็กรดทุกตัวเลยค่ะ ตัวนี้เรียกกรดน้ำส้มสายชู นี่ก็กรด และนี่ก็กรดค่ะ ชีวิตก็ลำบากขึ้นแล้วนะคะ เพราะเราจะไปดูตัว C ต่อ ตัว C สว่างเล็กน้อยค่ะ เบสแก่ค่ะ เอ็น เอ โอ เอช อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็น เป็นกรดค่ะ เขาเรียกว่าเกลือกรดนะคะ เพราะอะไรถึงรู้ว่าเป็นกรดก็แน่นอนค่ะ เราไปดูสัญลักษณ์ ซี แอล นะคะ คำตอบก็คือข้อที่ สาม นั่นเอง จะดังไปไหนใช่ไหม โอเค ไปดูกันต่อในข้อ เจ็ดจุดห้า ค่ะ สาร A B C D ค่ะ คือสารอะไรนะคะ A ค่ะ น้ำเงินเป็นแดง โอก็ต้องเป็นกรดจ้า แล้วก็สว่างมากที่สุดมากที่สุด อันนี้แดงเป็นน้ำเงินก็ต้องเป็นเบสค่ะ เอาแค่สองตัวนี้ก่อน กรดไนตริกค่ะ โซเดียมคลอไรด์ทิ้งไป กรดได้ค่ะ ไฮโดรคลอริกน้ำปูนใสได้ค่ะ โซเดียมแอซิเตตไม่ได้นะ ต้องเป็นโซเดียมมาแบบมาแบบโซเดียมเพียวๆ แบบโซเดียมไฮดรอกไซด์อย่างเงี้ยได้นะคะ น้ำปูนใสได้ กรดไฮโดรคลอริกได้ เรามี choice ที่เลือกได้คือ สอง กับ สี่ ค่ะ จากนั้นไม่เปลี่ยนสี แล้วก็แดงเป็นน้ำเงิน เอาตรงไหนก่อนดี เอาแดงเป็นน้ำเงินก่อนละกันนะคะ แดงเป็นน้ำเงินค่ะ ก็คือตัวที่ให้หน้าตาเป็นลักษณะของตัวเบสค่ะ สว่างปานกลาง แหม่คลุมเครืออีกแล้ว คลุมเครือตลอดนะคะ เอาไปเลยค่ะ ความอ่อนดอยนะคะ เมื่อมันคลุมเครือแบบนี้ เบสอ่อนดอยคือเบสชนิดไหนนะคะ โซเดียมอะซิเตต อ้าว เหมือนกันอีก โอชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ ก็เลยต้องไปเลือกต่อนะคะ ว่าเราจะเอาตัวไหนดีที่ให้ความ เอ่อ คุณสมบัติไม่เปลี่ยนสีนะคะ โซเดียมคลอไรด์ก็ไม่เปลี่ยนสี แอลกอฮอล์ก็ไม่เปลี่ยนสีนะคะ แต่มีคำว่าสว่างมากที่สุดยังช่วยเรานะคะ ในข้อนี้คือตอบข้อ สอง นั่นเอง เพราะเกลือกลางเป็นเกลือที่สามารถทำให้หลอดไฟเห็นอนาคตและสว่างมากมายนั่นเอง ต่อไปเรามาดูที่เรื่องของ indicator ในเรื่องของ indicator ตัวนี้นะคะ เราพอจะเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่า indicator หมายถึงสารละลายที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ในฝั่งที่เป็นกรดมันก็จะเปลี่ยนเป็นกรด ในฝั่งที่เป็นเบสมันก็จะเปลี่ยนเป็นเบส โอ้ พูดอย่างนี้หนูไม่เข้าใจค่ะ เอาสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี นักเรียนรู้จักผัก <laughs> นี่ขนาดบอกคุ้นเคยกันดีนะเนี่ย เออเอาเป็นกะหล่ำปีม่วงอะค่ะ ที่น่าจะเคยทดลองนะคะในอดีตการนานมาแล้วนะคะ เราเอาเอ่อครกนะคะมาตำกะหล่ำปีม่วง ตำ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 จากนั้นเอาไปละลายน้ำค่ะ จากนั้นเราเอาไปละลายน้ำ แล้วก็หยดค่ะ หยดกรดลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ จากกะหล่ำปีสีม่วงแบบสีน้ำเงินเลยนะคะ กลายเป็นสีออกชมพูนะคะ จริงๆก็ไม่ถึงกับชมพูนะคะ เพราะว่ากรดที่เราใช้มันไม่ได้เป็นกรดแก่ เราใช้เป็นกรดแบบกรดน้ำมะนาวนะคะ มันก็เลยออกแนวแบบเป็น เอ่อ เหมือนกับฟ้าชมพูนิดๆหน่อยๆนะคะ เราอาจจะเคยกินน้ำอัญชันใช่ไหม เคยใช่ไหมคะ เคยนะ เคยนะ น้ำอัญชันเนี่ยก็คล้ายกันค่ะ กับลักษณะของการที่เราใช้กะหล่ำปีม่วงนะคะ แล้วตัวนั้นแหละค่ะ เขาเรียกกันว่า indicator นะคะ อันนี้คือในชีวิตประจำวันเราใช้แบบนั้นนะ จากนั้นค่ะ เรามาดูในหลักการของเคมีในเรื่อง indicator กันนะคะ เราจะใช้ลักษณะของสารละลายที่เป็นสีที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น methyl orange จะมี พี เอช ที่ชัดเลยค่ะ คือ สามจุดสอง ถึง สี่จุดสี่ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลืองค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราเนี่ยหยดกรดลงไป สีที่ได้ของมันนะคะ จะกลายเป็นสีส้มค่ะ มันจะไปทางสีส้มเลยนะคะ และเมื่อเราหยดเบสลงไปค่ะ สีของมันจะกลายเป็นสีเหลือง แต่เมื่อเราหยด พี เอช ที่มันอยู่ระหว่าง สามจุดสอง ถึง สี่จุดสี่ สีตรงกลางนี้นะคะ ไม่ใช่บวกกันและหารสอง แต่มันเป็นสีผสมค่ะ ซึ่งอาจจะเป็น สามจุดหนึ่ง สามจุดห้า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่ระหว่างนี้นะ มันจะกลายเป็นสีผสมนั่นเองนะคะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะ ในลักษณะของการใช้ Brom Thermon Blue ตัวไหนเอ่ย ไฮไลท์ไว้นี่ค่ะ จากนั้นเขาบอกว่าถ้าได้สีเหลืองล่ะคะ แน่นอนค่ะ พี เอช ของมันก็จะมีสมบัติเป็นกรดนะคะ เพราะว่ามันเข้าสู่สีเหลืองไปเรื่อยๆ ไปฝั่งด้านซ้ายนะคะ พี เอช ของมันจะต้องน้อยกว่า หก เป็นต้นไปเนี่ยค่ะ ไหลไปทางนี้นะคะ หก ห้า สี่ สาม แบบนี้เลย จากนั้นถ้าเกิดเป็นสีเขียวค่ะ แสดงว่า มีแบบความเห็นเขียวไหมคะ หนูไม่เห็นสีเขียวค่ะ แต่ได้กลิ่นนะคะ <laughs> นะ เหลืองกับสีแบบดำๆนี้นะคะ มันจะรวมกันแล้วกลายเป็นสีเขียว สีเขียวของมันจะมีสภาพที่เป็นกลางค่ะ รู้ได้ไงนะคะ เพราะว่า หกถึงเจ็ดจุดหก มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้ก็คือประมาณ เจ็ด พอดีนะ พี เอช ที่เราจะต้องตอบเขานะคะ ก็คือ หกถึงเจ็ดจุดหก ค่ะ นะ แต่จะไปบอกว่ากลางกลางของเรานี่มันต้องเจ็ดตลอดอย่างเงี้ยไม่ได้นะจ๊ะ นะ คือเราไม่สามารถไปเป็นหมอดูที่ทำนายได้ว่าหยดแล้วสีเขียวปั๊บ โอ้โห เลขออกมาเลย ถ้าเลขออกมาแบบนั้นเนี่ย วันที่หนึ่งเนี่ยครูขอสักตัว นะ ขอสักตัวหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ได้สีน้ำเงินค่ะ อ๋อ ที่สีดำนี้มันคือสีน้ำเงินสินะ โอ้ my god เอาล่ะ สีน้ำเงินก็สีน้ำเงินค่ะ มันก็กลายเป็นเบส และเบสที่ว่านี้ก็เรียกว่าเบสที่มี พี เอช มากกว่า เจ็ดจุดหก เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น พี เอช แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆเลย ดังนั้นแล้วนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะหา indicator โจทย์เขาจะให้ indicator มาหลายค่าเลยค่ะ เวลาที่เราเนี่ยจะใช้ เอ่อ ค่าในการเปรียบเทียบนะคะ การทดลอง โดยการทดลองนี้ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะ ดูดีๆนะคะ เขาบอกว่าสาร X เนี่ยพอนำมาทดลองโดยการใช้ indicator สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าเราหยดไปที่ indicator A มันได้ไม่มีสี ไม่มีสีแสดงว่ามันเข้าฝั่งด้านซ้ายนี้นะคะ ก็คือไปทางที่เรียกว่ากรดค่ะ นะ พี เอช ของมันก็คือน้อยกว่า แปดจุดสาม เป็นต้นไปนะคะ ได้สีเหลืองค่ะ แสดงว่า พี เอช ของมันก็คือมากกว่า หกจุดศูนย์ เป็นต้นไป สีเขียวค่ะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก แล้วก็สีส้มค่ะ อยู่ตรงกลางเหมือนกัน ก็คือ หกจุดเจ็ด ถึง แปดจุดสาม นะ คราวนี้เขาถามว่า พี เอช ของ X ค่ะ หลังจากที่ทดลองมาแล้ว สี่ indicator เนี่ย ต้องบอกได้แล้วล่ะว่า พี เอช มันอยู่ที่เท่าไหร่ ตอบได้ไหมคะ อย่าแอบไปดูเฉลยค่ะ <laughs> วิธีการนะคะ ง่ายๆเลย เราจะมองเฉพาะตัวที่สีผสมค่ะ เมื่อไหร่ที่เราได้ indicator หลายๆตัว แล้วมันมีสีผสมมากกว่า สอง ตัวขึ้นไป เราสามารถเช็คได้เลยค่ะว่าเลขข้างหน้านะคะ ระหว่าง หก กับ หกจุดเจ็ด เนี่ย ตัวไหนมาก ตัวนั้นนะคะจะเป็นช่วง indicator ด้านเลขแรกนะคะ ก็คือด้านซ้าย ส่วนด้านหลังค่ะ เจ็ดจุดหก ถึง แปดจุดสาม เราจะไปเลือกเลขที่น้อยค่ะ นะคะ เลขน้อยๆนะคะ มันจะเป็นลักษณะของ indicator ที่มาจากการ การวาดกราฟนะคะ วาดกราฟนะคะ แต่ตัวนี้เป็นเทคนิคลัดละกัน เอาไว้ใช้นะคะในการหาว่าตัวไหน indicator มีค่า พี เอช ประมาณเท่าไหร่นะ ตัวเลขซ้ายค่ะจะเลือกเลขมาก ซ้ายมาก ขวาน้อยนะคะ เลือกเลขน้อยซ้ายมากขวาน้อย ซ้ายมากขวาน้อย ลองมาดูกันค่ะ เลือกเฉพาะสีผสมค่ะ ส้มได้ ม่วงได้ เขียวได้ มีสามตัวอย่าตกใจค่ะ ก็เลือกที่สามตัวนั่นแหละ หน้า เอ้ย ซ้ายมาก ขวาน้อย ซ้ายมาก มากสุดคือเลขหกค่ะ ขวาน้อยค่ะ ขวาน้อย น้อย น้อย ก็คือ หกจุดสาม นั่นเอง เป็นไงคะ โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดนะจ๊ะ ไปดูกันต่อค่ะ สีผสมเหมือนเดิมส้มและเขียวค่ะ อย่าไปดูตัวอื่นเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำโจทย์ไม่ทัน หกจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก ซ้ายมาก ขวาน้อย ซ้ายมาก ขวาน้อย มี สองตัว โอ้ ไม่ใช่ ตัวเดียวเลยนะคะ ตัวเดียวเลย มีอีกไหม ไม่มีนะคะ ตอบข้อ สี่ ได้เลยนะคะ และมาดูกันต่อในข้อสุดท้ายนี้ค่ะ เขาให้สีส้มแล้วก็เขียวอมเหลืองนะคะ เน้นย้ำนะคะ ไปดูสีผสมค่ะ จากนั้นเราไปดูที่ซ้ายมาก ขวาน้อย หกถึงหกจุดสาม โอ้โห ชีวิตนะคะ ได้มาสองตัวค่ะ เราแค่ต้องไปเช็คค่ะว่าถ้าเราอยากจะรู้ A A ตัวนี้ถ้าอยู่ใน หกถึงหกจุดสาม จะอยู่ในช่วง ช่วงไหนคะ หกถึงหกจุดสาม ถ้าไปอยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ สาม แล้วก็ สอง ด้านนี้ก็คือ เก้า แล้วก็ สิบ นะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ อ่า ใช่แล้วนะคะ อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ หกถึงหกจุดสาม อยู่ที่ตรงกลาง นั่นหมายความว่าสาร A ของเราจะต้องได้สีผสมระหว่างแดงกับน้ำเงินม่วงค่ะ ตอบข้อ สอง ได้เลย และนี่นะคะก็คือลักษณะของการทำโจทย์ที่เรียกกันว่า indicator แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ